สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านพบกับณัฐกันรายวันนะครับวันนี้ตรงกับวัน อังคารนะครับที่ 9 นะครับเพื่อนๆครับเป็น สัปดาห์ที่หลายคนนะครับ มี การเปลี่ยนแปลงนะฮะจะสั้นจะยาวนะฮะคือ ชีวิตนะครับต้องตัดสินใจหรือว่าไปเป็นช่วงที่ต้องตัดสินใจนะเรื่องสำคัญนะครับมันเป็นช่วง เข้าสู่สภาวะต้องคิดต้องเคลียร์ต้องลงมือต้องจัดการต้องลุยต้องคุยโอ้กิจกรรมอะไรในช่วงนี้ค่อนข้างเยอะหน่อยนะครับก็เตรียมความพร้อม เป็นพิเศษหน่อยก็ดีนะฮะ ในเรื่องต่างๆในช่วงวันนี้นะครับเอาเรื่องของฤกษ์ก่อนนะฮะมันมี เรื่องงามยามดีเกี่ยวข้องกับเรื่องของการไหว้พระสวดมนต์อธิษฐานจิตขอพรขอความเมตตา บางคนก็จะ ใช้ในช่วงวันนี้ในการคุยเรื่องสำคัญกับผู้ใหญ่หัวหน้าผู้บัญชาลูกพี่รุ่นพี่นะครับใครก็ตามที่ เราต้องคุยต้องเคลียร์นะครับก็มีโอกาสนะครับ มีโอกาสสำเร็จสูงขึ้นนะ หรือใช้ฤกษ์ดีๆบางทีมันเรียกว่าสะดวกนะฮะ หรือมัน เข้าทางนะครับบางที ฤกษ์เกี่ยวกับผู้ใหญ่ เผอิญวันนั้นผู้ใหญ่อารมณ์ดีพอดีนะฮะท่านอาจจะทำอะไรมาแล้วท่านก็มีความสุขพอดีแล้วเราก็จะไป ขอร้องขอความเมตตาให้ช่วยมันก็สบายใจถูกไหมฮะบางทีมันเป็นจังหวะนะครับบางทีฤกษ์เนี่ย เราไม่รู้ได้ว่า ในวันแต่ละวันเนี่ยคนที่เราต้องไปคุยคนที่เราต้องติดต่อเนี่ยอารมณ์เป็นยังไงถูกไหมครับแต่บางทีฤกษ์เนี่ยมันเป็น ตัวบ่งบอกได้นิดนึงว่าอย่างน้อยในวันนั้น คนที่เราจะคุยหรือกิจกรรมที่เราทำนะฮะทางมันสะดวกนะครับคนที่เราจะคุยบางทีอารมณ์ดี หรือว่ากำลังอยากจะช่วยเหลือใครพอดีแล้วเราก็โผล่ไปพอดีนะครับ เรื่องดีๆมันคือความพอดีนะฮะที่มันลงตัวป๊อกกันพอดีนะครับฉะนั้นเผื่อเพื่อนๆตั้งใจ จะทำอะไรพิเศษนะฮะยื่นเอกสารสำคัญก็ได้ คุยกับผู้ใหญ่นะครับหรือว่าคุยกับหัวหน้าผู้บัญชาลูกพี่รุ่นพี่อะไรก็ตามนะฮะก็มีเกณฑ์สำเร็จนะครับ มุมดาวสำคัญข้อหนึ่งในระยะนี้คือคนนะครับช่วงนี้เผื่อเพื่อนๆมี เรื่องอะไรต้องคิดต้องคุยเรื่องสำคัญอะไรก็ตามจะ พูดคุยเจรจาขอร้องขอความเมตตาขอความเห็นใจนะฮะมันก็มีดวงสำเร็จนะครับมีความคืบหน้า ค่อนข้างดีนะฮะ และประการต่อมา มุมดาว ที่เห็นและเด่นชัดอีกอย่างนะครับในช่วงวันนี้ดาวพระจันทร์โคจรได้ตำแหน่งเกษตราธิบดีทำอะไรวันนี้ ยิ้มแย้มแจ่มใสดาวพระจันทร์คือดาวแห่งการ take care การ service นะฮะช่วงนี้พยายาม มีเรื่องมีกิจกรรมอะไรช่วงนี้ต้องพยายามยิ้มแย้มแจ่มใสรุ่มอร่วยนะครับ ยืดหยุ่นนะฮะ แล้วก็ค่อยๆปรับตัวนะจริงๆดาวพระจันทร์เป็นธาตุน้ำนะฮะวันนี้ต้องปรับตัวนะครับอย่าแข็งมากเกิน ต้อง อ่อนผ่อนตามผมเรียกว่าใช้หลักการทูตแทนการรบนะฮะวันนี้จะดีเพราะดาวพระจันทร์มัน เปรียบเสมือนอารมณ์ของนักการทูตนะฮะอารมณ์อร่วยหาช่องว่างหาจังหวะ ที่จะคุยนะครับ และจะสำเร็จนะฮะโอเคครับมาดูเรื่องของ เลขและสีมงคลก่อนนะฮะ เลขแรกครับที่ใช้ได้ดีเป็นพิเศษครับคือเลข5นะครับเลขต่อมาคือเลข6นะครับเลขต่อมาคือเลข8นะฮะ เลขสุดท้ายคือเลข4นะครับ เลขที่ไม่ค่อยถูกโฉลกวันนี้คือเลข0นะครับสีที่ถูกโฉลกครับสีแรกคือสีส้มนะฮะสีต่อมาคือสีน้ำเงินนะครับ สีต่อมาคือสีเขียวนะครับสีสุดท้ายคือสีดำนะฮะแล้วก็ สีที่เลี่ยงๆหรือว่าไม่ค่อยใช้คือสีเทานะครับรวมถึง ช่วงนี้ทิศทางซ้ายขวา วันนี้ให้เลือกฝั่งซ้ายนะฮะถ้าต้องเลือกซ้ายขวาให้เลือกซ้ายนะครับและถ้าต้องเลือกบนล่างก็ให้เลือกด้านบนนะครับนี่ จังหวะดาวมาลักษณะแบบนี้นั่นเองนะครับ เพื่อนครับนี่คลิปนี้นะฮะหลัง6ธันวาซึ่งมันก็เข้าสู่6ธันวาแล้วเนาะ มาไม่กี่วันนะครับ ช่วงดาวอังคารย้ายชีวิตเล่นใหญ่ เล่นใหญ่ก็คือ มักมีเรื่องสำคัญเกิดขึ้นแบบตูมตามเลยนะครับดาวอังคารเป็นดาวแห่งเทพแห่งสงครามนะฮะฉะนั้นมันก็จะเกิดเรื่องใหญ่ๆเรื่องสำคัญสำคัญหรือ เหตุการณ์ที่แบบไม่ให้ซุ้มให้เสียงนะครับเพื่อนๆอยู่ๆอาจจะมี เรื่องของการเปลี่ยนงานย้ายงานฉับพลันอันนี้แค่ยกตัวอย่างเฉยๆนะฮะหรือว่ามีการเปลี่ยนแปลงที่อยู่อาศัยฉับพลัน มีการเปลี่ยนแปลงงานพิเศษฉับพลันมีการเปลี่ยนแปลงสัมพันธภาพ หรือความสัมพันธ์กับใครบางคนฉับพลันนะครับ หรือบางทีเดินทางฉับพลันนะฮะมีงานโยนมาให้ตุ้มนะครับแบบ เอาแบบเร่งด่วนแล้วก็ทำให้เสร็จแบบฉับพลันนะครับ มันมีคำว่าฉับพลันเกิดขึ้น เป็นระยะฉะนั้น ถ้าเรารู้ดวงล่วงหน้าบางทีเราอาจจะต้อง เตรียมแผนสำรองนะครับเตรียมแผนสำรองไว้ในใจ และอย่างหนึ่งนะฮะอะไรที่มันเกิดฉับพลันเนี่ย บางทีอารมณ์เรามันจะไม่ค่อยดีเพราะว่า มนุษย์ทุกคนบางทีไม่ค่อยมนุษย์บางคนดีกว่านะฮะบางคนเขาไม่ชอบเรื่องการเซอร์ไพรส์นะฮะอยู่มีเหตุอะไรที่แบบไม่ให้ซุ้มให้เสียงฉับพลันเนี่ยบางคนเขา ควบคุมสถานการณ์ลำบากนะครับ คือบางทีวางแผนชีวิตอะไรของวันนี้ของสัปดาห์นี้ของเดือนนี้ไว้แล้ว อยู่ๆมีอะไรมาเปลี่ยนฉับพลันมันกลายเป็นต้องเปลี่ยนแปลงตารางนัดตารางงานหรือแผนงานบางคนก็ไม่ชอบนะครับผมก็เลยมองว่าเพื่อนๆครับในช่วงสัปดาห์นี้พยายามนะฮะยืดหยุ่นนะอะไรที่มันแบบ ด่วนจีฉับพลันมา เราเร่งได้ก็เร่งไปนะฮะแต่ถ้าเร่งไม่ได้ ก็โอเคก็ค่อยๆแก้ไปตามสถานการณ์แต่อย่างหนึ่งคืออย่าตื่นตระหนกตกใจนะครับสัปดาห์นี้เพื่อนๆ อย่าตื่นตระหนกตกใจนะอะไรบางอย่างที่เข้ามา แล้วมันไม่เป็นไปตาม โผเป็นไปตาม ความเรียกว่าแผนงานที่เราตั้งใจไว้นะฮะก็ไม่เป็นไรนะฮะก็ยืดหยุ่นไปนะฮะโอเคครับ ก็ฟังในคลิปนี้ได้นะฮะผมก็พูดอะไรละเอียดเหมือนกันนะแล้วก็ จริงๆมันเป็นเรื่องของการคุยกันคือวันหยุดนะฮะ EP 112 แล้วนะครับ ก็เยอะเหมือนกันนะนานเหมือนกันนะครับ แล้วก็คือว่าไป EP หนึ่งก็1สัปดาห์นะฮะแปลว่าเราทำคลิปเรื่องคุยกันคือหยุดมา112สัปดาห์แล้วนะ นานเหมือนกันนะฮะ112สัปดาห์นี่มันกี่ปีเนาะ นะครับเพื่อนๆก็เตรียมแผนสำรองไว้นะครับ จริงๆในช่วงนี้ จริงๆมันถึงวันที่15มกรานะครับมันก็คาบเกี่ยว ช่วงนี้จนถึงกลางเดือนหน้านะครับที่ดาวอังคารขยับย้าย เดือนหลังวันที่15เพื่อนรู้ไหมว่าดาวอังคารเขาย้ายไปเป็นตำแหน่งมหาอุดนะครับ ความเข้มแข็งแข็งแรงนะฮะมันเป็นเรื่องของพลังจะเยอะขึ้นนะครับหลายคนพลังจะเยอะขึ้นนะครับหลัง15มกราดูเดี๋ยวค่อยว่ากันนะฮะ พลังวังชาต่างๆนะความขยันหมั่นเพียรความ ใจสู้นะฮะโอ้โหมันจะแบบเข้มข้นเลยนะฮะโอเคนะแล้วก็ ใน ช่วงนี้นะครับเพื่อนๆถ้ามีเรื่องอะไรนะฮะที่ต้องคิดหรือทำนะครับ พยายาม ใช้ ความเป็นจริงนะฮะหรือว่าใช้ข้อมูลมากกว่าความรู้สึกนะครับความรู้สึกช่วงนี้มันจะ ไม่ค่อยแม่นยำนักนะฮะใช้ความเป็นจริงมากกว่านะครับโอเคนะเพื่อนๆครับ แล้วก็นะครับในแต่ถ้าทิศทางซ้ายขวานะฮะคิดอะไรไม่ออกเพื่อนๆคิดฝั่งซ้ายไว้นะ เพื่อนๆนะครับอย่าลืมนะครับทิศทางคิดอะไรไม่ออกคิดฝั่งซ้ายไว้ หรือถ้าต้องเลือกบนล่างวันนี้ก็เลือกฝั่งด้านล่างนะฮะโอเคครับ แล้วก็ ในระยะนี้ดาวพระจันทร์นะฮะเขาจะโคจรอยู่ในตำแหน่งนี้จนถึง 7 โมงเศษๆของ พรุ่งนี้นะครับจริงๆพระจันทร์ตำแหน่งนี้พระจันทร์ แห่ง การ take care ดูแลเอาใจใส่หรือแสดงความจริงใจแสดงความรู้สึกแสดงความ เป็นห่วงนะฮะกับคนรอบข้าง มันจะได้แต้ม ความรู้สึกดีๆเป็นพิเศษนะฮะฉะนั้นเผื่อเพื่อนๆ ช่วงนี้รักชอบหรือ ผูกพันกับใครนะฮะวันนี้ให้ดูแล take care เป็นพิเศษ ถามสารทุกข์สุขดิบเป็นอย่างไรบ้างให้กำลังใจเต็มที่ มันจะมีความประทับใจ คูณ2คูณ3เท่าเลยนะครับโอเคนะแล้วก็ประการต่อมานะฮะ ในระยะนี้ มันมีดวง ผมเรียกว่าการเปลี่ยนแปลงการเลื่อนไปเลื่อนมานะครับดาวอาทิตย์ดาวพุธดาวศุกร์โคจรตำแหน่ง มรณะเนี่ยครับส่วนใหญ่มันจะมีเหตุให้เลื่อนไปเลื่อนมา หรือหลุดหลงลืมนะครับเพื่อนๆมีสมาธิในการทำเรื่องสำคัญหรือทำงานหรือทำกิจกรรมดีๆนะแล้วก็ เตรียมอารมณ์นิดนึงว่า ความไม่แน่นอนมันยังอยู่ ใน ช่วงนี้อยู่ๆถูกเลื่อนนัดอยู่ๆมีความเปลี่ยนแปลงที่ไม่ให้ซุ้มให้เสียงอยู่ๆมีความ เปลี่ยนแปลงอะไรที่แบบไม่คาดคิดเกิดขึ้นนะฮะฉะนั้นช่วงนี้พยายามนิดหนึ่งครับว่า ทำอะไรต้องรัดกุมรอบคอบแล้วก็พร้อมที่จะเปลี่ยน พร้อมที่จะยืดหยุ่นนะครับ ถ้ามันไม่เป็นไปตามนั้นเราก็ยืดหยุ่นตามหน้างานนะครับอย่าแข็งขืนมากเกิน ในบางเรื่องนะครับโอเคฮะ ก็ขอบคุณ Super Thanks ขอบคุณเพื่อนๆที่เจอกันนะฮะขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามาเป็น member นะฮะแล้วก็เข้ามาเป็นสมาชิกนะครับ นี่ผมเมื่อวันอาทิตย์เพิ่งทำคลิปนะครับทำคลิปใน เรื่องของผมดูสิเรื่องอะไรคุ้นๆนะ เรื่องคลิปนะฮะ เรื่องของปีหน้านะครับ ปีหน้ามันปีที่ เขาเรียกว่าปีแห่งไฟนะฮะปีแห่งไฟเพราะฉะนั้นปีหน้าจะเป็นปีที่หลายคน เจอ เรื่องของสถานการณ์บีบคั้นนะครับ นี่ปีหน้าทำคลิปไว้นะครับเพื่อนๆสมาชิกอันนี้ก็เผื่อใครยังไม่ดูนะฮะ ไฟมาแล้วนะฮะสูตรรอดสูตรเฮงนะครับกดสูตรเวลาเล่นเกมยิงก็กดสูตรนะครับ ในช่วงปี2569นะก็ลองไปฟังได้โอเคก็ ประชาสัมพันธ์ประมาณนี้ขอบคุณมากๆครับเราเจอกันนะครับดูดวง12ราศีครับ ชาวราศีตุลครับราศีพิจิกแล้วก็ราศีธนูครับเริ่มที่ตุลนะฮะ เพื่อนๆครับในระยะเนี้ย บางทีมันก็มีเรื่องวุ่นๆนะครับหรือเรื่องต้องแก้เรื่องต้องทำอะไรหลากหลายอย่างนะครับ แถมงานประจำเราก็ต้องวุ่นๆอยู่นะครับฉะนั้นก็ต้องบอกก่อนว่าในช่วงวันนี้นะครับอาจจะมีเรื่องต้องเร่งหรือแข่งกับเวลาเป็นพิเศษครับแสดงว่าถ้าเพื่อนๆ เริ่มต้นทำงานนะครับชั่วโมง2ชั่วโมงแรกนี่ พยายามนะครับทำอะไรให้มัน มีบทสรุปก็ได้หรือว่าทำอะไรให้มันไว คือช่วงครึ่งวันแรกพยายาม เร่งสปีดงานเท่าที่ทำได้นะครับแล้วก็ ข้อดีคือมีคนช่วยถ้ามีเรื่องเดือดร้อนนะครับข้อดีคือจะเคลียร์ปัญหาเรื่องสำคัญสำเร็จ ข้อดีคือผู้ใหญ่เมตตาแต่อาจจะมีหงุดหงิดเล็กๆน้อยๆบ้างนะครับแล้วก็ ผลงานต่างๆนะครับในช่วงวันนี้ก็ถือว่าเป็นไปได้ด้วยดีนะครับฉะนั้นพอจะ เร่งรีบเคลียร์ลุยคุยจัดการ สำเร็จนะครับ รวมถึงเรื่องของเงินทองนะฮะช่วงนี้ค่าใช้จ่ายฉับพลันมานะครับ ค่าใช้จ่ายฉุกเฉินมานะครับ ค่าใช้จ่ายที่มองไม่เห็นก็มานะฮะฉะนั้นช่วงนี้ต้องระมัดระวังเรื่องค่าใช้จ่ายนะครับ มันมีมุมดาวเกี่ยวกับ เรื่องของการซื้อของถูกใจหรือว่าจำเป็นต้องซื้อของพิเศษนะฮะฉะนั้นช่วงนี้ต้องบอกก่อนว่า อาจจะมีเหตุที่ต้องใช้เงินแบบปุบปับฉับพลันนะฮะหรือว่าใช้เงินแบบที่เราคาดไม่ถึงนะครับนี่คือจังหวะดาวที่เด่นและเห็นชัด ข้อดีคือมันหมุนทันนะครับแล้วก็ มี ดวงซื้อของจุกจิกนะครับบางทีของบางอย่างไม่คิดว่าจะซื้อให้เห็นลดราคาพอดีหรือว่าอะไรก็ซื้อก็มีนะฮะอันนี้ก็บอกก่อนว่า ช่วงนี้เรื่องของค่าใช้จ่ายมันมาทุกมิติมาหลายทางนะครับ ดาวต่อมาเรื่องของดาวเกี่ยวกับคนค้าขายครับวันนี้จะทำกำไรพิเศษหรือจะคุยเรื่องสำคัญคนสำคัญ หรือจะแก้ปัญหาหรือวางแผนนะครับอะไรก็ตามก็เรียกว่าทำงานเชิงรุก นะครับจะมีเกณฑ์สำเร็จคืบหน้าตามวันเวลาของวันนี้นะครับ แล้วก็ต่อมาเรื่องความรักนะฮะ คนโสดนี่ต้องระวังครับคือแบบโสดแล้วคุยกับใครคนเขารู้สึกดีนะฮะชอบคุยแล้วมันสานต่อความสัมพันธ์ได้ คุยแล้วมันยาวได้นะครับฉะนั้นช่วงนี้บอกก่อนคนโสดนี่ ชอบใครคุยเลยนะครับหรือว่าค่อยๆคุยก็ได้แต่ว่าอย่ารีรออย่าล่าช้าเกินนะครับ ส่วนคนที่มีคู่แฟนและดาวความรักในช่วงนี้เด่นนะครับมีเรื่องที่ต้องคิดต้องเคลียร์ต้องแก้ต้องจัดการช่วงนี้ดวงความรักเขาถือว่าน่าพอใจพอจะพึ่งพาพอจะ ตัดสินใจบางเรื่องร่วมกันได้ครับเพียงแต่ว่าช่วงนี้ห้ามงอนนะครับหรือใครสักคนหนึ่งงอนอีกคนต้องง้อนะฮะและอย่างงอนนานอะไรเงี้ยคือมันต้องคุยกันนะครับแต่ว่ามันจะมีเรื่องดีๆชื่นใจท้ายที่สุด สุขภาพร่างกายช่วงนี้วันเป็นหวัดเป็นไข้นะฮะท่านในวัยสบครับ อากาศและอาหารจะทำให้ป่วยนะครับลูกหลานบริวารสัตว์เลี้ยง ในช่วงนี้มุมดาวก็จะเกินแก่นซนๆดื้อๆหรือแม้แต่ว่าจะเถียงหรือดื้อเงียบบ้างนะครับมีเรื่องปวดหัวนิดหน่อยเดี๋ยวก็คุยแล้วก็เคลียร์กันได้แล้วก็ เรื่องของ เสน่ห์เสื้อผ้าครับช่วงนี้เน้นสีเข้มๆใบหน้าเข้มหรือจัดเต็มได้นะครับยิ้มแย้มแจ่มใสด้วยนะครับในช่วงนี้ มุมดาวต่อมาครับคือคนราศีพิจิกครับ มุมดาวดีนะฮะในเรื่องของงานการแก้ปัญหาการเจรจาการติดต่อการต่อรองการทำงานเชิงรุก เผื่อเพื่อนๆมี ไอเดียความคิดหยิบจับขยับขยายทำอะไรส่วนตัวเป็นพิเศษ จัดการเลยนะครับลุยเลยนะครับ งานคืบหน้าเจรจาสำเร็จเรื่องยากๆจะง่าย มีคนอำนวยความสะดวกนะครับหรือมีคนช่วยในยามจำเป็น ถ้าใครที่ช่วงนี้มีเรื่องเดือดร้อนหรือไม่สบายใจพยายาม ค่อยๆแก้ไปทีละเปราะทีละเปราะนะครับบางทีเราอาจจะ แก้แล้วมันคนละทิศคนละทางแก้ไม่ได้นะครับแต่ว่าพอใกล้ถึงเวลาอยู่ๆก็มีคนมาช่วยแล้วก็ชี้แนะแนวทาง เราก็จะสปีดงานในช่วงนั้นก็ได้นะครับแต่อย่างที่บอกครับพยายามก่อนนะครับแล้ว ตัวช่วยหรือทางออกนะฮะบางคนก็เรียกเทวดา หนุนนำนะครับก็จะมานะครับมาในรูปแบบคนให้ทำอะไรให้นะครับแล้วผลลัพธ์ผลงานก็จะดีทีนี้ดูต่อครับ เรื่องของ การเงินนะฮะช่วงนี้ค่าใช้จ่ายบ้านและครอบครัวมานะครับโอมาจุกจิกแล้วก็สมาชิกในครอบครัว ช่วงนี้จะใช้เงินเยอะนะครับก็ save นิดนึงครับส่วน เรื่องของ บางทีเพื่อนๆครับเรื่องของราศีพิจิกครับดาวเกี่ยวกับถ้าใครที่โสดนะครับช่วงนี้ต้องระวังเจอคนหลอกลวงหรือคนที่มีคู่เข้ามานะครับช่วงนี้มีคู่มีแฟนแล้วสบายใจได้นะฮะ ข้อดีอย่างนะครับในช่วงนี้คือแฟนช่วยเหลือ คนใกล้ชิดพอจะสนับสนุนส่งเสริมมีเรื่องอะไรไม่สบายใจจะมีตัวช่วย เข้ามาทันเวลานะครับนี่คือจุดเด่นนะฮะ แล้วก็ประการต่อมา มุมดาว ในช่วงนี้นะ บางครั้ง เราอาจจะกังวลอะไรมากไปหน่อยนะครับผมเลยมองว่าเพื่อนๆพยายามผ่อนคลายนะฮะทำหัวให้โล่งๆทำใจให้สว่างทำใจให้แบบ สบายใจนะฮะแล้วมันจะเกิดปัญญานะครับฉะนั้นถ้าเราแบบยังวนเวียนวกวนเครียดกังวล มันคิดอะไรไม่ออกนะครับเหมือนน้ำมันถูกกวน น้ำที่บึงพวกนี้มันกวนให้ฝุ่นมันขึ้นมานะฮะมันก็จะมองอะไรไม่ค่อยชัดนะครับแต่ถ้านิ่งๆสบายๆเย็นๆเอาโอเคคิดออกเฉยเลยนะครับโอเคนะครับ ลูกหลานบริวารสัตว์เลี้ยงช่วงนี้ดวงเด่นนะครับมีโอกาสที่ช่วยทางใดทางหนึ่งให้เราได้นะครับรวมถึง เรื่องของเสน่ห์ช่วงนี้นะครับเพื่อนๆครับจุดเด่นเลยนะครับ ช่วงนี้พยายามทำอะไรด้วยตัวเองนะครับจะสำเร็จมากที่สุดอันนี้จะจังหวะดาวที่ดี เพื่อนๆครับในช่วงนี้สุขภาพร่างกายเตือนอย่างหนึ่งคือปวดหัวความดันไมเกรนนะฮะท่านเรียกว่าสวครับปวดหลังข้อบ่าไหล่ระวังกรดไหลย้อน สักครู่ที่บอกโอเคช่วงนี้ถ้าเรื่องของยานพาหนะจะมีนะครับฉะนั้นเตรียมพร้อมนิดนึง น่าจะมีการใช้ยานพาหนะ ในช่วงเวลาใกล้นี้นะครับเป็นพิเศษนะครับไม่เป็นไรโดยรวมผลงานต่างๆก็ยังถือว่าน่าพอใจเพียงแต่ว่า พยายามนะครับเร่งรีบสิ่งที่เป็นสาระสำคัญให้สำเร็จ งานใดที่ด่วนที่สุดเอามาทำให้เรียบร้อยให้ไวนะครับโอเคนะครับ แล้วก็ เรื่องของเสน่ห์ลืมนะฮะคิดอะไรไม่ออกสีมงคลไว้นะครับแล้วก็ท่านที่อยู่ในวัยสวก็สีมงคลไว้นะครับโอเคฮะ ว่าไปนะครับในระยะเนี้ยชาวราศีพิจิกครับเสน่ห์เสื้อผ้าเน้นเลยครับ สี ผมเรียกว่า สะอาดสว่างนะฮะสะอาดสว่างสบายตาร่างกายกลิ่นหอมนะฮะสีเรียบๆง่ายๆนะครับจะดีเป็นพิเศษโอเคนะครับ ต่อมาครับแต่สุขภาพร่างกายให้สบายใจได้เดี๋ยวหายไว ต่อมาครับชาวราศีธนูครับกิจกรรมภารกิจงานเด่นเคลียร์แก้ปัญหาได้อะไรที่แบบ กังวลไม่สบายใจนะฮะเดี๋ยวมีตัวช่วยเดี๋ยวมีทางออก เดี๋ยวมีวิธีจัดการกับปัญหาทุกเรื่องได้นะครับผมเรียกว่าทุกเรื่องนะฮะ ฉะนั้นจังหวะดาวไม่ได้เสียจังหวะดาวดีสิครับในช่วงนี้ ถ้าเราจำเป็นต้องคิดทำเคลียร์หรือหวังหรือตั้งใจจริงๆดวงสามารถทำได้ถ้าเรามีโอกาสอะไรใหม่ๆมาให้คว้าไว้ ใครที่มีเรื่องเดือดร้อนกังวลหรือทุกข์ใจเดี๋ยวมีตัวช่วยเข้ามาทันเวลาคือมันจะมีความเฮงแทรกเสริมเพิ่มเข้ามาอยู่เสมอนะครับ สำคัญในช่วงนี้พยายามนะครับหาวิธี จะคุยกับผู้ใหญ่หัวหน้าผู้บัญชาลูกพี่รุ่นพี่ได้คุยกับคุณพ่อคุณแม่นะปู่ย่าตายายได้หรือจะมีเรื่องต้องให้ดูในโซเชียล บางอย่างนะครับผมเรียกว่าอยากให้ทำอะไรให้นะฮะบางทีเราอธิบายไม่ออกก็หาโซเชียลให้ดู มันมีเรื่องสำคัญคือมีเกณฑ์ได้ซื้อของถูกใจให้กับครอบครัวหรือให้กับคนที่รักนะฮะ จากนี้ไปนะครับแปลว่าค่าใช้จ่ายก็มีดวงเกี่ยวกับการกินอยู่หลับนอนแล้วก็ซื้ออะไรพิเศษนะฮะให้กับคนที่รักนะครับ ส่วน ท่านที่ ค้าขายนะครับวันนี้มีโอกาสทำกำไรดีนะว่าไปฮะมีโอกาสทำกำไรนะฮะหรือว่าเรื่องอะไรที่แบบพิเศษ มันมีจุดเด่นนะฮะเรื่องของการค้าขายการทำการตลาดนะครับจะเด่นขึ้นมาทันทีเลย แล้วก็ ท่านที่มีดวงนะครับระยะเนี้ย เรื่องของการเงินไอ้ความรักนะครับช่วงนี้แบบความรักมันจะอึมครึมนิดนึงนะฮะมันจะมีเรื่องแบบต้องพลัดพรากแยกจากนะครับและเดี๋ยวสุดท้ายก็สวมกลับมาเหมือนเดิมแต่อย่างที่บอกตอนแรกครับสัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์ที่อาจจะมีบริวารนะฮะของใครบางคนที่ มีวุ่นวายมีความวุ่นวายมีปัญหานะครับเดี๋ยวก็เคลียร์ได้เพราะฉะนั้นช่วงนี้เพื่อนๆดูดีๆฮะ อะไรที่มาจากสื่อนะฮะหรืออะไรที่มาจากปากต่อปากอันนี้อันตรายนะฮะเราต้องเห็นกับตาหรือได้ยินกับหูนะครับเราถึงจะเชื่อนะ แล้วก็เสน่ห์เสื้อผ้าครับช่วงนี้เน้นทูโทน2สีหัวให้เด่นไปหน้า เน้นความสะอาดสว่างสบายตาฮะดวงตาให้มีพลังนะครับร่างกายกลิ่นหอมจำเป็นนะครับแล้วก็ บางครั้งเพื่อนๆครับในระยะเนี้ย เรื่องของ ลูกหลานบริวารสัตว์เลี้ยงนะผมอยากให้ พยายามอย่างหนึ่งคือหาเวลาให้เขาเยอะๆแล้วอย่าให้เขาติด พวกหน้าจอหรือติดเกมนะครับหาหลายวิธีแต่อย่าไปดุอย่าไปฟาดเอานะอย่าไปแบบใช้ความรุนแรงนะฮะไม่ได้ผล โอเคนะครับแล้วก็ เรื่องของว่าไปช่วงนี้นะครับ เสื้อผ้าครับเสน่ห์เน้นสีเข้มๆใบหน้าเข้มและจัดเต็มได้เลยนะครับ โอเคนะ ท้ายสุดครับ ชาวราศีธนูครับมุมดาวมันมีอะไรบางอย่างลึกลับนะครับในช่วงนี้ พยายามหาคำตอบให้ได้นะฮะแล้วก็ถ้าช่วงนี้มีคน มาขอให้เราช่วยเหลือเราเลือกดูในการช่วยนะฮะอย่าช่วยทุกคนนะครับ ช่วยคนที่เราพอจะไหวและคนที่ทำให้ไม่ให้เราแบบเดือดร้อนตามมานะครับโอเคครับขอให้โชคดีมีความสุขนะครับเป็นกำลังใจนะครับเพื่อนครับสวัสดีครับ